ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปฝากติดตามเพจผู้แปลด้วยนะครับ ใครที่อยากให้ตอนใหม่มาเรื่อยๆ หรือว่ารอเรื่องนี้อยู่ก็ฝากไปตามเพจด้วยนะครับ เดี๋ยวลิงก์จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผม ขอบคุณครับ ระดับปรมาจารย์คนที่หก ข้าจะวาดเต่าให้เจ้าก็แล้วกันนะ ลูกศิษย์ภายในสถาบันโม่หยุนซง บาดเจ็บสาหัสกันหมดทุกคนเลย ศิษย์น้องหวัง โอ้ มาอีกสองคนอย่างนั้นเหรอ นี่เจ้าเป็นใครกล้าดียังไงถึงมาทำร้ายศิษย์ภายในสถาบันโม่หยุนซง ข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไปแน่ เจียงเฉินระดับปรมาจารย์คนที่สี่ศิษย์ภายในสถาบันโม่หยุนซง ข้าว่ามันจะต้องเป็นศิษย์ของสถาบันหลิงวูแน่ เราควรจะฆ่ามันทิ้งซะ เหวินยูระดับปรมาจารย์คนที่ห้าศิษย์ภายในสถาบันโม่หยุนซง พวกเจ้าทั้งสองคนอ่อนแอเกินไป ข้าไม่อยากจะสู้ด้วยหรอกนะ ข้าจะฆ่าเจ้า เอ๋น้อย เจ้าหลิงเฟิงเทียนมันจะมากเกินไปแล้วนะ ศิษย์น้องทั้งสามคนล้วนเป็นผู้ฝึกตนระดับปรมาจารย์ขั้นที่หก ดูเหมือนว่าพวกเราไม่ควรจะประมาทความแข็งแกร่งของหลิงเฟิงเทียนแล้วล่ะ ลู่ชาน ศิษย์ภายในของสถาบันโม่หยุนซง เฮ้อ แล้วมันยังไงล่ะ ถึงเขาจะสามารถเอาชนะศิษย์น้องได้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเก่งกว่าพวกเรานี่ และอีกอย่างศิษย์ของสถาบันหลิงวูก็คงจะไม่กล้าเข้ามาที่นี่หรอกนะ เฉินหยุน ศิษย์ภายในของสถาบันโม่หยุนซง เนื่องจากว่าหลิงเฟิงเทียนมันทำร้ายศิษย์ของสถาบันเรา ถ้างั้นพวกเราก็คงจะต้องไปสั่งสอนศิษย์ของสถาบันมันบ้าง หลงเย่ ศิษย์ภายในของสถาบันโม่หยุนซง พวกเราทั้งสามคนจะแยกกันตามหาหลิงเฟิงเทียนกับพวกสถาบันหลิงวู ถ้าเจอแล้วก็สั่งสอนพวกมันซะ รับทราบ ฝึบ เฮ้ นั่นใคร ศิษย์พี่เฉินหยุนเหรอ ใครเป็นคนทำร้ายศิษย์พี่ของข้าออกมาซะ ภาพวาดเต่าของข้าสวยใช่ไหมล่ะ นี่เจ้าคือหลิงเฟิงเทียนใช่ไหม ถ้าเจ้าใช่หลิงเฟิงเทียนก็ลงมาหาข้าซะ ทักษะระดับลึกลับเครือข่ายสปิริต หลิงเฟิงเทียนลงมาซะ ทักษะระดับลึกลับดราก้อนเฟลมเบลด เออหลิงเฟิงเทียนแข็งแกร่งเกินไป เขาสามารถเอาชนะข้าได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวหรือ ศิษย์พี่หลงเย่ ท่านต้องระวัง เสร็จไปแล้วอีกหนึ่งคน เจ้าเต่าตัวน้อย ลู่ชานเฉินหยุน เฉินหยุนลู่ชาน เฮ้ หลิงเฟิงเทียนข้าจะต้องฆ่าแกให้ได้เลย